สวัสดีครับวันนี้หงมู่ไทยแลนด์นะครับเรายังอยู่ที่อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับเมืองนี้นะครับมีกูรูคนปลูกไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยเยอะแยะนะครับระดับพระกาฬเลยท่านผู้ชมคนนี้คนแรกก็คือคุณอุดมนะคุณอุดมนี่ปลูกไม้ฮวงหัวลี่มาพันกว่าต้นนะ
สวัสดีค่ะ พี่อุดม
พันกว่าต้นท่านผู้ชม10 กว่าล้านบาทนี่รอแน่นอนท่านผู้ชมแล้วสวนข้างหลังเราเนี่ยเป็นสวนของคุณหนูผันนะฮะคุณหนูผันปลูกไปกี่ต้นครับ
ปลูกทั้งหมดนะคะ เพราะว่า2แปลงค่ะ ทั้งหมด 432 ต้นค่ะ
432 ต้นก็ขั้นต่ำประมาณ4 ล้าน 3นะครับผมตีให้5 ล้านแล้วกัน5 ล้านท่านผู้ชมถ้าไม่ได้5 ล้านไม่ขายถามว่าได้ไหมได้นะครับได้เชื่อผมเพราะว่าต้นละ2 ล้านบาทเราก็พาไปดูมาแล้ว
ค่ะ
ต้นละ2 ล้านบาททำได้ไหมทำได้นะครับท่านผู้ชมวันนี้จะขออนุญาตเจาะแก่นเพราะว่าเรามีเรื่องที่ติดค้างในใจนิดนึงคุณหนูผันบอกว่าปลูกทีๆเนี่ยมันจะเข้าแก่นไหมคุณโต้งปลูกทีๆวันนี้ไม่ต้องไปถามใครนี่ถามต้นไม้เลยวันนี้เราจะมาเจาะดู
ค่ะ
นะว่าเราปลูกทีๆปลูกตรงนี้เท่าไหร่เนี่ยคุณหนูผันผมดูแล้วเนี่ย1 2 2 เมตร 3 เมตรเอง
ค่ะ
2 เมตร 3 เมตรเดี๋ยวมาเจาะกันเลยท่านผู้ชมเรามาดูดิปลูกทีๆขนาดนี้มันจะเข้าแก่นไหมนะครับเพราะคุณหนูผันบอกว่าถ้าไม่งั้นเนี่ยจะได้ย้าย <laughs> ให้ห่างๆปลูกห่างๆนะครับเดี๋ยว จัดเลย ท่านผู้ชมจัดเลย ไม่ต้องถามใครถามต้นไม้ถามของจริงเลย ไม่เห็นกับตากันเลยนะครับท่านผู้ชม แน่
โอ้เกล็ดสวยนะคุณโตเนาะ
สี ไหนครับเนี่ยโอ้โห
สีม่วงม่วงเลยอ่ะ
แดงม่วงครับ
ม่วงเลยท่านผู้ชมเดี๋ยว ผมแกะนิดนึงนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเจาะเพิ่มมันยังไม่สุด โอ้ยไป
เกล็ดเข้มเลย
ให้มันสุดทาง ไปให้มันสุดทางท่านผู้ชมดูนะสีถือว่าเข้มนะอันนี้อายุกี่ปีครับที่ปลูกมา
อันนี้ได้5 ปีแล้วค่ะ เพราะว่าปลูกตั้งแต่กุมภา62
อ๋ออันนี้5 ปีนะครับท่านผู้ชม5
ค่ะ
ปีเข้าแก่นขนาดนี้นะครับต้นไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่แต่สูง แล้วแก่นไม้นี่ได้เยอะแน่นอน 100% หอมนะครับท่านผู้ชมอันนี้กลิ่นดอกกุหลาบนะฮะเขาเรียกว่าโรสวูดไม้ที่มีกลิ่นหอมเหมือนดอกกุหลาบเดี๋ยวผมให้ คุณพี่หนูผันพาดูนิดนึง
ค่ะเชิญค่ะคุณโต
อันนี้ กี่เมตรครับเนี่ยเดี๋ยวผมวัดดูว่าเขาปลูกกี่เมตรกัน
ก็แล้วแต่มันจะลงได้ค่ะ
1 2
โดยเฉลี่ยแล้วก็คือ2 คูณ 2นั่นแหละครับ
สอง
เฉลี่ย
1 2 3 2 คูณ 3ท่านผู้ชม
แต่ว่ามันถี่ไปแหละดูก็จะแนะนำเพื่อนๆทุกคนที่จะปลูก
มันทีครับมันทีมันทำให้ต้นเนี่ยเจริญเติบโตไม่เต็มที่นะ
ค่ะต้องปลูกให้แบบได้4x4อย่างที่คุณโต้งแนะนำค่ะมันจะได้ปลูกครั้งเดียวจบ
ผมแนะนำตั้งแต่แรกนะครับ ผมแนะนำตั้งแต่แรกคุณอุดมปลูกกี่เมตร
ถ้าเป็นริมรอบสวนผมจะทำเหมือนเป็นกั้นลมผมว่าแถวเดียวผมก็คือ2 เมตรครับแต่ว่าแถวกลางเป็น4
2 เมตร
คูณ 4หมดครับ
เดี๋ยวเราดูฝั่งนี้ด้วยนะครับท่านผู้ชมดูฝั่งนี้ด้วยนี่ที่ปลูกมาเนี่ย แหมคุณหนูผัน ที่จริงถ้าห่างกว่านี้นิดนึงนี่สวยงามอลังการงานสร้างเนาะ
ค่ะค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าไม่เสียหายนะครับไม่เสียหายที่จริงมันก็เข้าแก่นนะ เมื่อกี้มันเข้าแก่นนะเราเจาะดูมันก็เข้าแก่นเนาะ
ค่ะค่ะมันก็เข้าแกนอยู่คุณโต
ท่านผู้ชมเนี่ยลองปลูกทีๆอย่างเงี้ยเราเจาะดูไหม
ค่ะ
ว่าเอาทีๆอย่างเงี้ยผมอยากเห็นอย่างนี้ท่านผู้ชมมาดูถ้าไม่เข้าแก่นไม่เป็นไรนะ
ดอกตะวัน1 ใน 3 1 ใน 4
เป็นสีชมพูนิดนึง อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปลองดูต้นอื่นๆนะครับ
ค่ะ เอาต้นไหนก็ได้คุณโต้ง
มาแล้วนะครับนี่ไป นี่เข้าแก่นแล้วนะครับ โอเคคือเข้าแก่นนะครับท่านผู้ชมนี่ แดงๆตรงนี้นะครับ นี่คือแก่นไม้นะครับของไม้ฮวงหัวลี่ต้นนี้ก็ค่อนข้างจะเล็กนิดนึง
เล็กครับถึงได้สว่านไปถึงไอ้ต้นใหญ่มันยังไปไม่ถึงก็เลยจริงๆแล้วมันมีแล้วแหละ
ครับ ท่านผู้ชมครับตัวนี้ถือว่าถี่นิดนึงนะครับปลูกถี่ไปนิดนึงความที่ว่าเข้าแก่นไหมมันเข้าแก่นอยู่แล้วนะครับอายุถึงอายุได้นี่ยังไงก็เข้าแก่นแต่ว่ามันอยู่ข้างในเนาะ ก็ต้องใช้เวลาท่านผู้ชมครบ10 ปีก็ขายได้เหมือนเดิมนะครับก็อยากจะบอกเกษตรกรนะครับว่าไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยมันเป็นทางเลือกนะครับทางเลือกทางรอดของเกษตรกรที่ปลูกหลายๆอย่างมาแล้วราคานะครับราคาตกต่ำของอะไรก็แล้วแต่ในประเทศไทยสุดท้ายตายที่ตลาดเกษตรกรจะให้ปลูกอะไรปลูกได้หมดนะครับจะปลูกสวยงามขนาดนี้ท่านผู้ชมดู สวยงามเป็นสวนขนาดนี้นะครับคุณอุพันธ์ปลูกได้แน่นอนถ้าเป็นเงินนี่ก็คือมหาศาลคุณอุดมครับ เห็นแบบนี้แล้ว ที่เราปลูกห่างนี่คือดีไหม
ปลูกห่างดีกว่าครับเพราะหนึ่ง <laughs> ก็ประหยัดนะครับประหยัดต้นพันธุ์สำหรับผู้ที่คิดมากในเรื่องต้นพันธุ์นะครับแต่ถ้าปลูกทีมันปลูกไปแล้วก็ไม่เป็นไรครับเอาปุ๋ยเอายามาบำรุงมันมันก็โตได้แล้วพอถึง10 ปีเราก็ขุดต้นเว้นต้นออกไอ้ต้นที่เหลือก็จะชดเชยในเรื่องอื่นต่อไปและใหญ่ขึ้นเองนะครับก็ไม่เป็นไรในเมื่อเราปลูกไปแล้วครับ
ครับผมคุณอุพันธ์เข้าใจหรือยังครับว่าทำไมผมต้องแนะนำ4x4
ค่ะ
เข้าใจแล้วนะครับเพราะว่าที่เราแนะนำ4x4 เมตรเนี่ยคืออย่างนี้ครับเกษตรกรในประเทศเวียดนามในประเทศจีนเขาขายมาหลายชั่วอายุคนแล้ว
เขารู้แล้ว
และสิ่งที่เขาปลูกมาเนี่ยคือพูดง่ายๆที่ผมบอกว่าคุณจะไปปลูกยังไงก็แล้วแต่สุดท้ายคุณก็ได้คำตอบนี้แหละที่ดีที่สุดเนี่ยคือ4 เมตร4 เมตรคูณ4 เมตรนี่คือดีที่สุด
ไม่น้อยไม่มาก
ใช่ค่ะ
ใช่ไม่
ไม่คือเราปลูกครั้งเดียวจบเลยคุณโตแต่นี่ต้องมาเหนื่อยล้อมอีกล้อมต้นไม้มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆหนูล้อมหัว
ใช่มันจะพอดี มันจะพอดี ล้อมนะล้อมได้ตอนจะยกไปเนี่ย
ใช่มันหนัก
และอีกอย่างหนึ่งการล้อมบางทีมันก็ทำให้เสียหายตายด้วย
แล้วมันก็ตายด้วยค่ะ
แล้วมันชะงักนะครับมันชะงัก
ค่ะแล้วมันตายด้วยเห็นไหมหนูล้อมไปนู่นไงคือฟังอ่ะมีแต่ล้อมไปอ่ะ
อ๋อมีตายใช่ไหม ครับ
บางทีแบกหน้าเขียวออกไปเลยแบบหนักมาก
4x4 น่ะกำลังสวยทุกอย่าง
หนักมาก
มันจบเลยจบตั้งแต่ครั้งแรก
คือ ค่ะต้องปลูกต้องวางแผนให้ดีก่อนนะคะหนูจะบอกคือหนูมีประสบการณ์เพราะว่าปลูกทีต้นไม้ยืนต้นนะคะต้องเว้นระยะให้เพราะว่าไม้ยืนต้นเราอยากได้เนื้อไม้เยอะๆใช่ไหมเราต้องปลูกเว้นระยะที่สุดค่ะที่เยอะ5 คูณ 5 เมตรคูณ5 เมตรได้ยิ่งดีค่ะ
ยิ่งดี
ค่ะ
คุณอุพันธ์อย่างนี้มันแล้วที่เขาปลูก2 คูณ 2 2 เมตร 50อย่างเงี้ยยิ่งหนักกว่านี้
มันไม่ได้คุณโต้งคุณต้องวางแผนคือเราทำอะไรต้องวางแผนให้ดีนะคะมันเสียเวลาค่ะเสียเวลามากแล้วเราจะรู้สึกเสียใจว่าในเวลาแต่ละวันเนี่ยคือเราอย่าทำให้เสียเวลาค่ะต้องทำให้มันถูกต้องไว้ทำให้มันแบบตามแบบแผนไว้ได้ดีค่ะดี
ครับ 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 คือคำตอบเนี่ยเขาทำมาหลายชั่วอายุคนนะเขาถึงรู้
ในเรื่องของหงมู่นะ <laughs> ผมดูนะหงมู่นี่สอนในเรื่องของการปลูกที่มีระยะที่เหมาะสมด้วยไม่เหมือนเจ้าอื่นที่ขายในตลาดแบบไม่ได้มีอะไรที่ถูกต้องนะเขาก็หวังจะขายแต่กล้าอย่างเดียวแล้วไปบอกเกษตรกรให้ปลูกที2 คูณ 2ผมก็ไปดูหลายเจ้าเหมือนกันนะผมดูมาเพื่อเปรียบเทียบเขาไปบอกอย่างนั้นมันเกิดการเสียหายต่อลูกค้านะครับว่าเวลาเขาปลูกแล้วมันไม่โตมันเสียเวลาเขาและอีกอย่างหนึ่งสายพันธุ์ที่เอามาก็ไม่รู้เอามาจากไหนนะครับแต่ทางหงมู่เนี่ย บอกตลอดนะครับให้เราปลูก4 คูณ 4เป็น ขนาดที่เหมาะสมและสวยงามไม่เปลืองและก็ไม่น้อยไม่มากครับผมก็เห็นด้วยตรงนี้ผมมีข้อเปรียบเทียบตลอดแหล้วครับพอผมทำอะไรผมไม่ได้ทำนะผมศึกษาอยู่ตลอดเวลาและก็เปรียบเทียบเสมอไม่งั้นผมคงไม่ต้องเอากล้าของหงมู่หรอกครับเอาที่ไหนก็ได้ครับแต่ทำไมผมถึงเอากล้าหงมู่ล่ะครับผมชอบอะไรที่มันใช่ครับผมไม่ต้องมาแก้ไขทีหลังผมไม่ใช่นักแก้ไขครับผมเอาทีเดียวจบครับ
ตรงไปตรงมาชัดเจนนะครับท่านผู้ชมตรงไปตรงมาชัดเจนก็คือว่าระยะที่เหมาะสมที่สุดก็คือ4คูณ4เมตรนะครับหรือว่าอาจจะเป็น5คูณ3ก็ได้นะครับ5คูณ3นี่ระบบยางพาราสามารถทำได้ไหมมันมีคนที่ปลูกแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะนำเสนอต่อไปนะครับคนที่ปลูกแล้วเนี่ยอยู่ที่จังหวัดเลยเขาปลูกยางพารามาสุดท้ายเขามาเปลี่ยนเป็นปลูกตัวนี้เขาก็ปลูก5คูณ3ระยะมันก็จะกว้างขึ้นนะครับกว้างขึ้นสามารถทำโรงเรือนเห็ดทำอย่างอื่นได้5เมตรมันกว้างไงแต่ว่าตรงนี้3เมตรถามว่ามันโตไหมมันโตครับมันโตได้ไม่ต่างกับ4คูณ4นะครับ
ใช่เพราะว่าถ้าเราคูณเป็นตารางเมตรแล้วก็ใกล้เคียงกัน
100ต้นต่อตารางเมตรครับ
ครับ
100ต้นต่อไร่เหมือนกันนะครับไม่ต่างกัน
ใช่ แต่เราจะเว้นช่วงให้เข้าออกได้สะดวก
ใช่มันจะเข้าออกได้สะดวกอันนี้ก็ไม่มีอะไรถูกอะไรผิดนะครับท่านผู้ชมก็ต้องไปลองเรียนรู้เองนะครับแต่ที่แน่ๆ2เมตรไม่ได้แน่นอนท่านผู้ชม2เมตรเนี่ยมันเข้าแก่นลำบากแล้วดูต้นโตมันก็ไม่ค่อยเต็มที่นะใช่ไหมดูชะลูดชะลูดชะลูดอย่างเดียวแต่คราวนี้ต้นเนี่ยมันไม่อ้วนสักทีนะมันไม่อ้วนสักทีอันนี้ก็ฝากไว้นะครับเกษตรกรทางบ้านเอาความจริงมาคุยกันนะครับความจริงใจสำคัญที่สุดความจริงใจจากผู้ที่ส่งเสริมให้ปลูกนี่แหละผู้ส่งเสริมให้ปลูกต้องรู้ก่อนคุณต้องรู้จริงก่อนรู้จริงแล้วคุณพูดจริงไหมสำคัญนะครับผมไม่ได้มาเพื่อจะขายกล้าผมบอกคุณอุดมแล้วไงถ้าผมอยากขายกล้าคุณหนูผันแปลมาเพิ่มอีกเลยเนี่ยตรงนี้มันปลูกได้อีก
ค่ะ ค่ะใช่ลูกทรงเลย
ได้อีกแถวนึงอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่รู้จะพูดไปทำไมนะครับถ้าคุณหนูผันเอามาแล้วคุณหนูผันก็เสียหายนะเพราะว่าปลูกไปมันก็ตายปลูกไปมันก็ไม่โตแบบนี้ครับมันจะไม่โตนะฮะโตไม่เต็มที่ก็ฝากไว้นะครับหงมู่ไทยแลนด์อยู่เคียงคู่เคียงข้างเกษตรกรแน่นอนตลอดไปสำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่กรุณาติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ